ฮัลโหลครับ
ไหนบอกโทรได้ครั้งเดียว
อ้าวผมก็ลองกดใหม่ไงตอนแรกมันโทรไม่ได้มันต้องใช้ร้อยกว่าเพชรอะร้อยสี่สิบอะ อืม
โทรไลน์ไหม
อะไรนะครับ
โทรไลน์ไหม
นี่ <coughs> ไอ ดี Line อยู่ไหนครับผม
อะไรนะ
ไอ ดี Line อะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
โอ้โหมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอะดิ รูปโปรรูปโปรเป็นไงพี่รูปโปรในไลน์อะ รูปโปรในไลน์พี่เป็นไงครับ
ใส่ ตาล
ใส่เสื้อน้ำตาลเอวร้อยอย่างนี้ไหม
แล้ว รูปโปรไฟล์บ้านคุณ
อะไรนะครับ
แล้วก็รูปโปรเป็นสัตว์
อ๋อสระน้ำ ไม่ใช่ไม่ใช่เอวร้อยแบบ
สัตว์เหาะใส่
อ๋อใส่ผ้าขนหนูโอ้โหอันนี้เอวลอย
ใช่
ใส่เอวลอยระวังเอ่อ
ใส่ผ้าขน
<laughs> อ๋อจะเล่นมุกไม่กล้าเล่นเลยอะ จะเล่นมุกไม่กล้าเล่นมุกเลยอะ อืม
โทรในร้านป้า อะ
ครับผม ไงทุกคนเฮียได้ไลน์โทรได้ไลน์ กระเทย อุ้ยสาว อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แต่งตัวไว้ไหนอะ อ๋อชุดนอนว่ามัดผมนึกว่าเตรียมออกไปตี้ซะแล้ว เฮ้ยสักมือด้วยอะ
ไปปตี้ที่ไหนไม่รู้จัก
อ๋อเอ้ยแหมทรงนี้น่าจะแบบออกตี้ทุกคืน
ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
แต่คืนแต่แบบคืนนี้พักผ่อนไง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่สายตี้เหรอ
อืม
สายโยกสายเต้น
เหมือนนั่งกินหนม
อ๋อนั่งกินขนมอื้อหือจะเชื่อดีไหมเนี่ย อันนี้
จังหวัดไหนคะ
อยู่กำแพงครับ
จริงอะ
ใช่ข้างๆเธอเลยอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงฝั่งนึง
ล้อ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 
อยู่อีกฝั่งนึงอยู่อีกฝั่งนึงแล้วอยู่อีกฝั่งนึง นั่นแหละข้างๆใจเธอเลย ใช่อืม ไม่คิดจะชวนเราเลยเหรอกินคนเดียวอ่ะ
มาสิมาสิมากินด้วยกันเลย
อ้ายเปิดห้องเลยครับเปิดห้องเลยครับ ห้องล็อกไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเราทำให้ลบก่อนนะ
อะไรนะฮะ
เธออาจจะเก็บเยอะนิดนึง
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวเราทำให้ลบก่อนแป๊บหนึ่งนะเธออาจจะเก็บเยอะนิดหน่อย
โอ้โหเดี๋ยวผมไปจัดให้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเก็บให้เดี๋ยวผมไปเก็บให้ไม่ใช่
เพราะเหนื่อย
พูดผิดไปเก็บไปเก็บพูดผิด อืมเฮ้ยอันนี้เชื้อสักอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้อะไรอะอันนี้แบบว่ารับเงินทองอะ
อ๋อ
ได้มาสิ
อ๋อแล้วรับคนไปอยู่ในใจด้วยไหมครับ
รับค่ะว่างมากตอนนี้
เช ด เชดใจว่างเหมือนห้องว่างไหมครับเนี่ย
ว่างว่างทุกสี่ห้องมันจะให้เธอหมดเลย
เชดเราจัดทุกเอ้ยเราเอาทุกห้องเลย
ชื่ออะไรคะเนี่ย
<laughs> ชื่อไกด์ครับ
ไกอ๋อชื่อแพรวนะคะ
ชื่ออะไรนะ
แพรวแพรวพราว
แพรวอ๋อแพรวพราวจริงไหมครับเนี่ย
พาเพลินด้วยค่ะ
เชดอยากเพลินเลย อืมอันนี้อันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
กาญจนบุรีค่ะ
อืมกาญนะแจ๊ะเอ้ยกาญนะจ๊ะบุรี
ใช่
อืมอืมอันนั้นมองเลยมองข้างบนคืออะไรมีอะไรอะ
เมื่อกี้แมวน่าจะเป็นแมว
อ๋อแมวขึ้นฟ้าขึ้นอะไร
ใช่
เราก็ขึ้นได้
นอน จริงป่ะ
ชึครับ โอ้ยหน้าค้างเลยหน้าค้างเลยเธอ
หน้าใคร
หน้าเธอ
อะยัง
อ๋อกลับมานะครับผม
ยังกลับยังกลับมาได้ยังยังไปไม่สุดกลับมาได้
แต่มันสะดุดสะดุดอ่ะ
เนี่ยต้องใส่เน็ตไม่ดี
อือหือเน็ตไม่ดีเหมือนคนน่ะคนก็เอวไม่ดีเอ้ยไม่ใช่
เราไม่รู้มั้ง
อะไรนะฮะ
ก็เปล่าเปล่าค่ะ
โอ้ยเธอภาพเธอเบลอร์ภาพเธอเบลอเลยตอนเนี้ย
เปล่า
พังโทรศัพท์พัง อืม เออเริ่มกลับมาชัดแล้ว อันนี้เข้ามาเล่นทุกวันไหมครับ
ทุกวันนี้ค่ะเพิ่งเล่นวันนี้
วันนี้วันนี้ก็เจอของดีแล้วเอ้ยวันนี้ก็เจอเธอเลย
ดีค่ะดี
โอ้ยของดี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 จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ดีแหละ
ดีแหละเอ๊ะอย่าใช้คำว่าดีแหละ เฮ้ยเธอมีรูปคู่ด้วยอ่ะ
น้องชาย นะคะ
<laughs> อะไรนะฮะ
น้อง
น้องน้องชาย
แต่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อน้องชายน้องชายโอเคครับ โอเคครับโอเคครับ
ได้อะให้จริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคก็ก็โอเคไง
ก็คือเธอไม่เชื่อไง
อ่า <laughs> แล้วก็โอเคไง เฮ้ยเธอทำไมมันสะดุดอะ ค้างไปแล้ว เธออยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ยเอ้ย
กำแพง
กำแพงเหมือนกูเลยที่นี่ <laughs> ไม่น่ารีบไปบอกว่ากระทืบก่อนเลยโอ้โหเขาไม่บอกเลยว่าอยู่ไหน
อยู่กำแพงค่ะ
จะ อยู่กำแพงอยู่ส่วนไหนของกำแพงครับ
กลางๆค่ะ
กลางกลางอ๋อถ้าริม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 ไม่ไปอยู่เหรออยู่กลางกลาง
ไม่ชอบอยู่ตรงกลาง
อ๋อ ชอบชอบอยู่ตรงกลางไม่ชอบอยู่ริม
ใช่
ชอบคนง่ายด้วยปะเนี่ยเอ้ย
เออไม่นะ
อ๋อไม่อ๋อไม่ แต่หลายใจอยู่นิดนึง
ไม่อะ
โอ้ยคิดโคตรนาน แสดงว่าแสดงว่าใช่ไงเราเดาถูกไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้หลายใจแต่เลือกตอบไม่ถูกเลือกคุยหลายคน
ไม่ใช่
อืมแหมมีคิดแล้วก็เหล่เลยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่อายุเท่าเอ้ยชื่ออะไรคะ
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเธอเริ่ม <laughs> เริ่มลวนแล้ว
อ๋อ
ชื่อไกด์ครับ
อ๋อชื่อไก่ชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยชื่ออะไรครับผม
ก็ชื่อไก่ไงก็พูดอยู่ชื่อเหมือนกัน
อ๋อแฟนไกด์เฮ้ย โอ้จบเลยกูไม่น่าเล่นเลยมุกเหี้ย
ไม่ไม่หน้ามันค้าง
อ๋อ <laughs> เข้ามาเล่นทุกวันไหมครับเอซ่าเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไม่ทำไมคิดไงเข้ามาเล่นทำเนี่ย
ไม่มีอะไรทำ
อ๋อแฟนนอนหลับก็เลยเข้ามาเล่นว่างั้น
อืมใช่
<coughs>
ไม่มีไม่มีแฟน
อ๋อไม่มีแฟนอ่ะแต่มีคนคุยอยู่
ไม่มีนะ
ทำเป็นเล่นไปโกหกฟ้าผ่าเอาวะน่ะ
ไม่มีคน
เดือพูด
ฝนยังไม่ตกอ่ะดิ
อ๋อถ้าฝนตกก็ระวังหน่อยครับผม
ได้อะไร
ใช่สาบานไม่เยอะอะไรเงี้ย
ไม่ได้สาบานนะแค่พูดว่าไม่มีคน
อ๋ออ๋ออยากมีคนคุยไหมครับ
ไม่ค่ะ
เอ้ยเฮียจบ <laughs> หยอกหยอกหยอก <coughs> อันนี้เรียนเรียนเรียนอยู่ไหมครับ
อันนี้เล่นเอซ่าอยู่ค่ะ
<coughs> เอ่อถ้าเกิดจะต่อยผู้หญิงแล้วจะเป็นอะไรเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถ้าจะชวน <coughs> จะไปตรงไปต่อยแล้วออกแนวนักเลงแล้วเนี่ย นะ อันนี้จัดฟันนานนะครับเนี่ย
เจอค่ะ นานแล้วค่ะ
อืม
ตั้งแต่เกิดอ่ะ
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดจัดฟันตั้งแต่เกิด อยากเคยโดนโดนผู้ชายต่อยตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยครับ ตั้งแต่
ยังต้องถามแม่นะเพราะยังไม่เกิดอ่ะดิ
ต้อง ต้องถามแม่มีเบอร์แม่ไหมครับผม <laughs> เข้าทางแม่แล้วเนี่ย อืม อันนี้อยู่หอหรือว่าบ้านครับเนี่ย
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านอ๋อจำสีบ้านได้บ้านสีขาว เก็บรายละเอียดอยู่ถ้าหลังไหนสีขาวในกำแพงนี่วางระเบิดเลย
เราอยู่กรุงเทพ
อ้าวอ้าวไหนตอนแรกบอกอยู่กำแพง
โกหกไง
อ๋อเธอเป็นคนขี้โกหกไง
ก็ใช่
เออใช่งั้นแสดงว่าโกหกเก่ง
ไม่เก่งนะ
แต่หลอกเก่ง
อืมไม่เคยหลอกใครค่ะ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อโดนแต่เขาหลอกนี่
ใช่เราเป็นคนหลอก
โอ้โห ไข่แม่งช่างทำวะทำอีกสักรอบนึงดิเอ้ยไม่ใช่ หยอกล้อเล่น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 อืม <coughs> อยู่ส่วนไหนของกรุงเทพครับ
ส่วนบนค่ะ
ส่วนบนอืมส่วนบนถ้าส่วนล่างส่วน ส่วนล่างก็จะแบบล่างต่ำ
อืม
ต่ำเอี่ยวเอ้ยไม่ใช่ <coughs> อันนี้ กูจะถามไปเขากวนตีนกูอีกแล้วเนี่ย
เออนึกจะตอบจริงๆแหละ
อ๋อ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 โอเคเรียนเรียนไหมครับเรียนไหมอ่ะ เรียนอยู่ไหม
เรียนค่ะเรียน เรียนอยู่
อ๋อเรียนเกี่ยวกับ
เรียนเกี่ยวกับ ตัวหนังสือ
หนังสือ นั่นไงกูใส่ไงใส่หน้าให้ ง้างหมัด
เรียน เกี่ยวกับตัวเลขค่ะ
อ๋อตัวเลขบล็อกเด้ง
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ผสมสิบ อืมไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจซะว่ากูเลย อันนี้หันไปคุยกับใครอะหันไม่มองใครอะ
ที่
อ๋อเชฟผู้สาวมีรักยิ้มด้วยผู้สาว
ไปเจาะมาดิ
อ๋ออืมเชื่อดีไหมเนี่ย
จริง
ทำไมไม่เจาะสักตรงนี้เลยอะ สี่ที่อะ
ๆก็ตอนตอนที่นั่งเรียนใช่ไหมอาทิตย์สองอะจริงๆนั่งพักอยู่เนี่ย
เฮ้ย เนี่ย
ก็บุกเข้าไปเลย
อ๋อมันดินสอมันไม่ค่อยสวยต้องเป็นปากกาไงถ้าปากกามันจะสวยกว่านี้
อ๋อลองดูดิเผื่อจะสวยกว่าของเรา
ถ้า เฮ้ยเธอแม่งเป็นคนแรกที่แนะนำเรานะเราว่าจะคิดอยู่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ทำดีอ่ะอืม
ลองต้องลองแหละ
เธอเป็นคนแนะนำเราเดี๋ยวเราแบบพรุ่งนี้เราไปซื้อปากกาเลย
บ้านจะกล่าว
ไม่มีครับผม ไม่มีคนคุยด้วยเฮ้ย
ดีแล้ว
อ้าวเฮีย
แล้วไงดีแล้ว
อ๋ออ๋อดีแล้วจะได้แบบไม่ต้องเปลืองตรงเปลืองตังค์เติมเน็ตเติมนู่นเติมนี่กินนู่นกินนี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อืม ใช่แหละใช่แหละเนาะ คนอย่างเธอต้องอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ใช่คนอื่น
อยู่หลายคนอ่ะดิ
อ๋ออืมอืม แล้วก็ ระหว่างชอบมีแฟนกับอยู่คนเดียวชอบแบบไหน
ชอบอยู่หลายๆคนค่ะ
ชอบอยู่หลายๆคนอ๋อชอบแล้วก็ชอบอะไรอีกครับ
ไม่มีนะ
อ๋อ ถ้าชอบเรานี่ฮาเลยนะ
ไม่อยากเล่นไง
อ๋อใช่ไงใช่ไงคนมันรู้เหลี่ยมว่ะ แสดงว่าแบบหนุ่มมอเยอะเองก็แบบรู้เหลี่ยม เฮ้ยไข่เสียงอะไรวะพายกระซิบด้วยเนี่ย อันนี้คืออะไรกุมารเลี้ยงกุมารได้เหรอ
ใช่ค่ะเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
กุมารชื่ออะไรครับเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเขาลงมาอ่ะดิ
อ๋อกุมารอืมก็เลี้ยงกุมาร เจอกุมารเรากุมารเราชื่อไอ้แดง
ไออันนี้เราเลยเองเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้เรามีจริงๆอ่ะ
อ่าใช่ <laughs> อ๋ออันนี้เรื่องจริง
ใช่
นี่ สุดยอด
ไอ้อยู่กับใครคะเนี่ย
อยู่คนเดียวครับผม ถ้าอยู่หลายคนถ้าอยู่ถ้าถ้าอยู่หลายคนก็จะเห็นนั่งเยอะกว่านี้
เราผู้หญิงข้างหลังอ่ะ แล้วแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
คนไหนอ่ะ
เห็นเขานั่งร้องไห้มาสักพักหนึ่งแหละ
อ๋อก็เราซัดหน้าให้บอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวไม่ชวนเราเราต่อยเลยบักเขาให้ก็เลยร้องไห้อยู่
ไปแกล้ง อุ้ยเขาเริ่มโกรธแล้วอ่ะ
อะไรนะครับ
เขาเริ่มโกรธแล้วอ่ะ
โกรธอยู่แล้วเราไปขโมยไอติมกินไงแท่งละสิบห้าบาทกินหมดเลยสองแท่ง เขาเลยกำลังเริ่มโกรธเรา
อืม
อืมใช่
เดี๋ยวค่ะ
เจ๊ <laughs> ออกไปต่อไม่ได้แล้ว
กลับมาละบ๊ายบาย
โอเคครับ
แค่ค่ะ ว่าสันเมา
เมา กินกับไผ่ครับ
ผู้เดียวกินผู้เดียว
พุท เมบส่วนน่ะ
เอา ส่วนแนวใดจะจะหาหูจักกันตะกันตะกี้นี่
เอ้ยชวนเราที่เราไปถึงร้อยเอ็ดเลยนะเนี่ย
แอน ถ้าจะชวนนี่คือต้องโทรจิตเหรอคะ
ใช่ครับผมเราเคาะประตูหน้าห้องเลยแค่นั้นเลยชวนเราปุ๊บเราเคาะเลยปั๊บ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  ถึงหน้าห้องเธออะ
ป๊าดฮูแดงแดงว่าอยู่ห้องใดนี่
อือหือเธออยู่ห้องไหนอะ <laughs> เธออยู่ห้อง
เราอยู่ห้องสิบสอง
ห้องสิบสองชั้นไหนครับ
ชั้นสี่
แม่ไม่ชอบพอดีชอบชอบชอบชั้นนี้ชอบ
มาแต่แนวใดเนาะ
มักซีเอ้ยไม่โมเมน
มักซี
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวอะตำก่อนนะตำก่อนเนาะ
แม่มึงอีกบ่มีบ่มีบ่มี ซื้อหยังครับ
โอ้ซื้อน้ำแข็งจ้า
โอ้ยเย็นบ่
กระหนาวพ่อโตอยู่
แม่มึงอีกเอ้ย
จะฟ้องเสียงจ้า
ชื่อไก่ครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่ายี่สิบเอ็ด
แล้วเธอเป็นน้องฉัน
เธอเท่าไหร่อ่ะ
เศร้าสาม
แม่มึงยี่สิบสามบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง หูจักว่าไก่ผ้าสีเอ้ยไก่ผ้าผ้าเที่ยวผ้าเที่ยวผ้าเที่ยว <laughs> ผ้าเที่ยวว่าวพิษว่าวพิษผ้าเที่ยว
ไปเรื่อย
ผ้าเที่ยว อืม
อัน อันนั้นไก่นี่ เฮียนหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดเวียก
เฮียนครับผม
ปีใดนี่ปีปีสองปีหนึ่งปีสองเออปีสองปีสาม
ปีสองครับ
คณะอะหยังคันว่าตอบคณะหมูกรอบนี่ตบปากแฮงเลย
แม่นี่อยากอยากเจออยากเจอสักเทือเทือสองเทือแล้วอะ <laughs> ช่างยนต์ครับ
ข้างบน
ช่างเยอะ
ก็เธอเธอเรียนอะไรนี่เธอเรียนเธอเรียนอะไรนี่
ช่างยนต์ช่างยนต์ช่างยนต์
แบบหมายถึงอ่าสถาบัน
อ๋อวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
เทคนิค
แมน
อันถามแน่อัน อากาศร้อนปานนี้มันหยังคือว่าใส่เสื้อคลุมมันคือบ่ร้อนตายตายแน่เนาะ
บอบอ บ่ได้อืมสิโซ่ดิบ่ได้
<laughs> อย่าเลย
อ๋อ
อย่า
อ๋อ
ว่ามันหยังว่ามันหยัง
อ๋อเดี๋ยวใจแตก
อันน้องเป็นคนใจแตกเลยก็บ่จบนำ
อ๋อ
อาชราเดี๋ยวบ่
อ๋อ อืม แม่งนี่ดูพล็อตเลย โอ้ยหมอกลงหมอกลงห้อง อันนี้สักยันตัวเลยไหมฮะ
บ่เต็มตัว
แหมสัก มองไหนบ้างครับ
แขน
อืม
แขน
อืม
แล้วก็หลังน้อยนึง
อ๋อยัง ยังไม่เต็มหลังเลยเหรอ
บ่ทันเต็มเทื่อ
สักให้บ่เอ้ยบ่แม่น <laughs> แนะนำร้านสักให้ไหม
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกสักอยู่พิโลกก็ได้
อ๋อ อ๋อ เล่นทุกวันไหมครับเนี่ย
เล่นเฉพาะตอนตอนกินเหล้าอะค่ะ
อ๋อ เมาแล้วก็นอนนะครับ
บ่
อ๋อเมาแล้วไม่นอนเมาแล้วไม่นอนนี่เมาแล้วทำอะไรครับ
เมา อันคันว่าเมาเมาบ่ไหวบ่เมาบ่ไหวแล้วเราก็นอน
อ๋อถ้าเมาแล้วไหวอ่ะ
อัน ไหวก็ก็นั่งอยู่
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ก็นั่งอยู่
อ๋อนั่งนานไหมฮะ
โอ้ตีสองอะเนี่ยว่ะ
แม่งอึดแท้เอ้ยไม่แม่น <laughs> ข้อแข็งแท้
รู้จักซอกแขนข้อเล็กบ่
นี่ ล่องเคาะข้อเบิ่งดู อื้อหือ
พอข้อบ่
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
ควรแล้ว ของแท้
คำขวัญคำขวัญร้อยเอ็ดนี่คืออะไร
ไม่รู้ไม่ใช่คนร้อยเอ็ด
อ้าวชิบหายแล้วคนจังหวัดอะไรอ่ะ คนจังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่เพชรบูรณ์
โอ้โหไม่ไม่อีสานเทศเอ้ยเหนือนี่หว่า เขาค้อ
คนเหนือนี่
เขาค้อ
แมนอันคนเพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็จะเว้าแบบนี้ล่ะ
อืม เว้าแบบนี้แหละ
มันก็จะกระเด้งกระเด้งอย่างแน่
เออกระเด้งกระเด้งกระเด้งแท้ๆใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
กุมาร
อ๋อกุมารกุมารกุมารใส่เสื้อลิเวอร์พูลซะแหละ เอ๊ะใช่เปล่าวะอ๋อไม่ใช่อ๋อนึกว่าลิเวอร์พูลเห็นสีแดงๆไง
ไหนวะ นิวยอร์กซิตี้
อ๋อ <chuckles>